สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิโบเก้านะครับ วันนี้ก็มาวิเคราะห์กราฟ Bitcoin Ethereum แล้วก็ทองคำนะครับสำหรับภาพรวมในวันนี้นะครับ ก็ ยังถูกกดดันราคาอยู่นะครับเนาะก็ยังไม่ไปไหนนะครับ ยังไม่สามารถกลับ แปดหมื่น ได้ นะครับ ก็เป็นวันที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วันที่ ห้า แล้วนะครับ แต่ภาพรวมของแท่ง หนึ่ง วัน นะครับ ก็ยังปิดเหนือ เจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นะครับ ซึ่งภาพรวมที่เราเห็นนะครับนะอ่าอย่างเช่น อย่างเช่น การใช้ Laverage สูง นะครับแถว เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับ การใช้ Laverage สูงแถว เจ็ดหมื่นสี่พัน นี่นะครับ เจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย นะครับ ซึ่ง มันเป็น สายสายเล่นเทรดหน้างานอ่ะส่วนใหญ่มองว่าเออเนี่ยในอดีตมันมันเคยเด้งแถวเนี้ย จนกลับไป หนึ่งแสน นิวไฮได้นะครับ เลยทำให้จุดนี้เป็นแนวรับสำคัญ มันก็เลยจัดหนักนะครับแล้ววาฬก็เลยเล่นล่ามันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับสาย long นะครับหรือสาย buy เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ผันผวนนะครับ เพราะว่าเราเจอในเรื่องของการล่าล่าอ่าจุดล้างพอร์ตของ long นะครับที่มีการเปิดหนักแล้วก็จุดล้างต่ำนะครับนะ ก็ยังโดนกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ จนกว่ามันจะกลับตัวขึ้นนะการกลับตัวขึ้นมันจะต้องยืนเหนือ แปดหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขึ้นไป นะครับนะเลี้ยวกลับตัวขึ้นก็คือ แปดหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขึ้นไปนะครับแปดสาม แปดหก ก็จะเริ่มเป็นกับการกลับเทรนขึ้นไปละ นะครับ ตอนนี้มันยังไม่ถึงเลยนะครับ แต่ว่าภาพรวม อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ในโซนของ Oversold นะครับ ก็ต่ำมาก นะครับต่ำมากๆเลยนะครับ ก็ ก็คงต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่าจะกลับมุดกลับขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ภาพรวมแนวรับแนวต้านนะตอนนี้นะครับ ก็เป็นการลงมาล้าง เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อย เรียบร้อย แล้วก็กลับขึ้นนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ก็รอรอกันอยู่แหละ เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อย นะครับนะ เจ็ดหมื่นสี่ เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อย นะครับเนาะก็ต้องรอดักกันอย่างเงี้ยนะ ถ้ามันไม่ถึงก็ไปดัก เจ็ดหมื่นแปดพัน เงี้ยนะครับ คงต้องรอกันต่อไปนะครับ ภาพรวมนะครับ ก็โดนกดดันนะครับ สำหรับภาพรวมของ บี ที ซี นะกราฟใหญ่เนี่ย ถ้าเป็นสัปดาห์นะครับ ก็ยังถือว่า ปิดได้ค่อนข้างหนาวหนึบหน่อยนะครับ เพราะว่า ยังแดงต่อเนื่องนะครับ ยังไม่สามารถกลับไปปิดเขียวได้ ก็คงต้องลุ้นสัปดาห์นี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยไอ อาร์ เอส ไอ ของสัปดาห์เนี่ยลงมาแตะแถว oversold เรียบร้อยนะครับ นะลงมาแตะแถวนี้เสร็จเนี่ยนะครับถ้าไม่ปิดหลุด เจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบแปด นะครับ เราน่าจะไม่ได้เล่นฐานล่างนะครับแต่ถ้าปิดหลบปิดหลุดเนี่ยฐานล่างโคตรแรงนะครับนะต้องบอกเลยว่าโคตรแรงเราต้องมีแผนตัดขาดทุนไว้นะครับนะอย่างที่เตือนไปก็คือบางคนอาจจะตัดที่ เจ็ดหมื่น นะครับเนาะก็จะเป็นจุดที่อ่าอย่างน้อยก็ลุกทันนะครับไม่ใช่ว่าหลุด เจ็ดหมื่น แล้วมันจะมันจะเด้งขึ้นนะไม่มาถึง เจ็ดหมื่น มันจะเด้งมันเด้งจริงนะแต่มันจะลงต่อนะครับเราต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะ นะครับแต่ว่าถ้ามันไม่หลุดนี่แหละนะครับมันก็จะดีดกลับเหมือนในอดีตนะครับ อ่าตอนนี้ก็ต้องรอดูเนาะเพราะว่า ดูจากเส้นสีเหลืองเนี่ยนะมันค่อนข้างที่จะต่ำลงเรื่อยๆ มันเป็นมันแสดงถึงอ่าวอลลุ่มที่ลดลงมานะครับนะก็ต้องดูว่ามันจะมีอะไรเติมเข้ามาไหมนะแต่ว่าถ้าระดับวันเนี่ย มีการเก็บอยู่ตลอดนะทำให้มันยกสูงขึ้นนะตอนนี้ก็เกิดสัญญาณ divergence ในระดับวันเนี่ยเกิดสัญญาณ divergence อยู่ นะครับ ก็จะประมาณ สำหรับ Bitcoin ก็สั้นๆนะครับ ยังไม่มีการอะไรเคลื่อนไหวเช่นเจ้าใหญ่เช่น BlackRock เอา BlackRock ก็กลับมาซื้อได้สองวันแล้วนะนะครับวันที่สองวันที่สามก็คือวันเมื่อวานกับมะรืนนะวันก่อนนะครับนะ เนี่ย ก็มาซื้อได้สองวันละเจ้าอื่นเขาก็ วันที่สองเนี่ยซื้อหลายเจ้าแหละ มีเงินไหลเข้า ก็จากกองทุนประมาณ เจ็ด พันสามร้อย เจ็ดพันสามร้อย BTC อ่ะนะครับแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยก็มีการเทขายไปประมาณ สามพัน แล้วต้องดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงต่อแต่เริ่มกลับมาซื้อกันละนะครับเริ่มกลับมาซื้อกันนะมีเทขายบ้างแต่เริ่มเริ่มมาโดยรวมเริ่มเริ่มกลับมาซื้อ นะส่วน Binance ก็ซื้อวันละหนึ่งร้อยล้านครับ สองวันก็สองร้อยล้านเรียบร้อยนะครับ สองวันก็สองร้อยล้าน นี่สำหรับ BTC ก็สั้นๆก็ต้องคงต้องโฟกัสแถวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันยังเป็นจุดที่ เป็น sideway down ที่น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะก็คงต้อง เทรดสั้นหน้างานนะครับนะ อย่างหนึ่งชั่วโมงตอนนี้นะครับเราก็ยังเห็นว่า ภาพรวมของกราฟเนี่ยนะมันอยู่ในมุมมอง divergence จ๋าๆแล้วนะ นะครับมีการลงแล้วก็ยก low ขึ้นนะครับเดี๋ยวต้องรอดูปิดแท่งเนี้ยนะหนึ่งทุ่มนะตอนนี้เออตอนนี้สี่ทุ่ม ห้าทุ่มถ้าปิดอ่าไม่ไม่ไม่ทำ low ต่ำกว่านี้ไม่ new low เงี้ยนะปิดแถวเนี้ยก็ยก low ขึ้นนะครับเราจะเห็นว่าค่า ค่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยสูงขึ้นนะครับมีการเข้าเก็บนะครับมีการเข้าสะสม นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เกิด divergence ในภาพรวมหนึ่งชั่วโมงนะครับก็คงต้องลุ้นต่อต่อนะครับนะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปอีกตั้ง สามสิบเก้า นาทีนะครับว่า ห้าทุ่มเนี่ยมันจะ ยก low ได้สำเร็จไหมนะครับ ถ้ายก low ได้สำเร็จแล้วก็มีการ break trend นะครับ เราก็อาจจะวางเส้นเทรนแบบนี้ก็ได้ break เส้นเทรนนะ เจ็ดหมื่นหกพัน ขึ้นไป อันนี้เริ่มละ เริ่มมีโอกาสกลับเทรนขึ้นนะครับ ก็รอลุ้นนะครับ รอลุ้นกันต่อ ก็ไปที่ Ethereum เลยนะครับ Ethereum นะครับนะก็หลุดลงมาแถว สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ซึ่งผมก็คาดการไว้ใน ห้องเทรดนะครับ Ethereum มีเนี่ย นะครับ Ethereum รอดักนะครับนี่ตั้งแต่กี่โมงแล้วเนี่ย สามทุ่มสามทุ่มยี่สิบ สองหนึ่งแปดหกถึงสองหนึ่งหกศูนย์นะครับเนาะรอดักแถวนี้ นะครับ ก็ ลงมาอยู่ประมาณ สองหนึ่งห้าศูนย์ เลยนะครับค่อนข้างแรงนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่หน้าเป้ายังกลับไม่ได้ แต่ภาพรวม ภาพรวมถ้าเป็น สี่ ชั่วโมงก็ ดูยากนิดหนึ่ง ว่ามันจะเป็น divergence ไหม แต่ถ้า หนึ่ง ชั่วโมงนี้มันยกขึ้นมานะครับ ก็ลุ้นคล้ายๆ BTC นะครับ ให้ปิด ให้ปิดสูงขึ้นนะครับ ให้ปิดสูงขึ้นนะ ไม่ไม่ปิด new low นะครับ ก็จะมีโอกาสดีดกลับตัวขึ้นไปนะครับนะ ก็จุดเบรกเราก็อาจจะวางเส้นโง่ๆไปนะครับ เส้นเส้น trend line เหนือ สองพันสองร้อยหกสิบ ขึ้นไปก็จะมีโอกาสกลับเทรนนะ นะเทรนที่ลงมาจาก สามพัน นะครับ นะก็จะมีโอกาสกลับ นะครับ ตอนนี้ลุ้นลุ้นนะครับ ก็มี สอง ตัวนะครับสำหรับคริปโตวันนี้ที่ เอามาอัปเดตนะครับ ส่วนซิลนะครับ สายซิลนี่ก็ขอพูดถึงหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่า ไม่แน่ใจว่ามีใครเล่นกันเยอะไหมนะครับ แต่ผมมาลงเพจไว้ตั้งแต่มันเพิ่งลงมาอยู่ใน sideway นะครับนะเพิ่งลงมาอยู่ใน sideway เนี่ยผมเริ่มลงเพจไว้ว่า สะสมตัวนี้นะครับนะ buy high risk high return ใช่ไหมนะครับที่ ความเสี่ยงสูงนะครับ แต่เวลาเด้งมามันคุ้มเน้น pattern ศพกระตุกนะครับ แล้วมันก็กระตุกซะเบามากนะครับ แต่ผมมองว่ามันไม่น่าจบแถวนี้นะครับ การกระตุกทุกครั้งผ่านมา สาม วันมันยังเขียวอยู่เลยนะแต่ละแท่งยังเขียวอยู่เลย เหมือนมีการสะสมนะครับ สะสมไหมจริงหรือเปล่านะครับอ่า day มันคงดูไม่รู้เรื่องอ่าต้องดูเป็น หนึ่ง วัน นะครับ ดูเป็น หนึ่ง วันก็ตั้งแต่มันสะสมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเริ่มสะสมมาแล้วก็มีแรงซื้อใหญ่ๆเข้า เราจะเห็นว่า อาร์ เอส ไอ มีการสะสมนะครับนะมีการสะสมส่วนแท่งก็มีการเทลงมา แต่ว่าโดยรวมสะสมขึ้นอยู่นะก็เป็นไดอ่อนๆแหละนะครับนะไดอ่อนแล้วแต่ทีนี้จะดักกันที่ไหนล่ะนะใช่ไหมนะครับจะดักกันที่ราคาไหนอยากได้บ้าง เทรดยากส่วนใหญ่มันมันเป็นพวก spot อะ future มันไม่ค่อยเท่าไหร่เลย เมื่อวานนี้ spot ยังวิ่งแรงกว่าเลยใช่ไหมนะครับนะ spot ยังวิ่งแรงกว่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นการดัก spot น่าจะดูดีกว่านะครับ สี่เจ็ดสาม สี่ร้อยเจ็ดสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบสามเนี่ยน่าจะลงยากนะครับนะน่าจะลงยากละ ก็ตัด ตัดขึ้นอีกทีหนึ่งแล้วกันนะหนึ่งสองหนึ่งเก้า เอ่อ สี่เจ็ดสามถ้าลงยากนะครับเอาง่ายๆถ้ากลับขึ้นมาเหนือห้าเก้าเจ็ดนะครับ กลับขึ้นมาเหนือห้าเก้าเจ็ดนะครับสำหรับซิลเนี่ยเรายังสะสมได้เอาง่ายๆถ้าต่ำกว่าห้าเก้าเจ็ดแต่ไม่หลุดสี่เจ็ดสามนะครับเรายังสะสมได้ ก็คือคัดเจ็บสี่เจ็ดสามนะครับ นะคัดเจ็บสี่เจ็ดสามนะครับแต่รับต่ำกว่าห้าเก้าเจ็ดจะดูดีเพราะถ้าทะลุห้าเก้าเจ็ดมีโอกาสไป หนึ่งพัน ต้นๆก่อน นะครับเป้าหมายใหญ่ที่ สองพันแปดร้อย นะครับนะ สองพันแปดร้อย ก็คุ้มอยู่นะนะครับคุ้มอยู่ ก็จะประมาณนั้นนะครับสำหรับซิลนะ นะไปต่อที่ทองคำเลยนะครับค่อนข้างว้าวุ่นนะครับหลังจากที่วิเคราะห์ว่า มันจะขึ้นมาแถว ห้าพัน แล้วมันก็ขึ้นมาแถว ห้าพัน หลังจากนั้นมันก็หมดแรงนะครับ เอ่อหมดความผันผวนที่ ห้าพัน นะครับนะประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย ได้เนาะนะครับ ประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย ได้ใช่ไหม ได้โพสต์ไว้หรือเปล่าขอเคลมหน่อยแล้วกันนะ นะ นี่นะครับแปดชั่วโมงก่อนมันยังไม่ขึ้นมาถึง ห้าพัน บอกเลยนะครับ นะ อ๋อนี่แปดชั่วโมงก่อนมันมันมันห้าหนึ่งห้าศูนย์ อันนี้มันโพสต์ก่อนเมื่อกี้นี่ว่า มันน่าจะต้องมีโพสต์สักโพสต์หนึ่ง นะครับ นะที่ผม แล้วผมจะเคลมทำทำไมนะครับทั้งทั้งที่ทองไม่ได้เทรดนะครับ เราก็ไปดูแนวทางเก่าแล้วกันนะ ดูแนวทางเก่า นะ มีแต่โพสต์ ไม่มีแนวทาง ทองคำวิเคราะห์ด่วนรอติดตาม ไม่มีนะครับโอเคไม่ได้โพสต์ไว้สงสัยจะพูดไว้ในคลิปหรือเปล่า นะครับ นะ ก็จะประมาณนั้นแหละ มีแค่โพสต์เดียวที่มันเคลมได้อะจาก สี่พันสี่ร้อย ไป ห้าพัน อ่ะ ใช่ไหม นะครับก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับเคลมไปก็เท่านั้นนะครับ ได้ก็เสมอตัวนะผิดก็เงียบเงียบกันหมดนะครับก็ประมาณนั้นแหละ นะครับสำหรับทองคำเนี่ยอ้าว มีหลุด ห้าพัน มานะครับทองคำเนี่ยมันพยายามขึ้นเทส ห้าพัน แหละตอนเนี้ย คือมันวิ่งตามบาร์ตามขื่อขึ้นมานะประมาณ ห้าพัน กว่าแล้วก็หลุดลงมานะครับ ตอนนี้เนี่ยโดนกดดันแล้วแถว ห้าพัน นะครับ อ่าถ้าขึ้นไปแล้วยังไม่สามารถปิดแท่งในระดับหนึ่งชั่วโมงเกิน สี่พันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เทรนจะถูกกดดันลงมาแถว สี่พันแปดร้อยหกสิบเอ็ด นะครับนะ ก็ยังถือว่าไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะ สี่พันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ก็ยังมีโอกาสนะครับ ที่จะลงมาปรับฐานแหละ ปรับฐาน ภาพรวมระยะยาวนะครับ ผมยังมองว่าทองอาจจะดีดขึ้นก่อนนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมวิเคราะห์ไว้ว่ามันอาจจะลงแรงใช่ไหม แต่ว่าในเรื่องของมุมมองนะ อย่างเช่น ประธานเฟดคนใหม่เงี้ยถ้าโผล่มามันเล่นลดดอกเบี้ยเงี้ย ลดดอกเบี้ยกระทันหันเงี้ยนะครับ หรือว่าลดดอกเบี้ยนะ มันก็ไม่แน่นะ big surprise นะครับ ไอ้ทองดีดอ่ะ มันจะเป็นอย่างนั้นนะ นะครับ ซึ่งสัญญาณตรงนี้มันไม่น่ามีหรอกมั้ง ขอดูหน่อยนะ ก่อนจบคลิปแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวหาจุดเข้าทองให้นะครับ อีก สี่สิบสอง วันโน่นนะครับ กว่ามันจะโผล่มานะ สี่สิบสอง วันก็ในเดือนมีนานะครับ มีนาอยู่ในที่คงดอกสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ เมษาก็เหลือ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มิถุนาเริ่มมีการลดดอกเลย เฮ้ย ทำไมมันต้องไปลดกลางปีนะครับ เนี่ย เริ่มให้ค่าละ เริ่มให้ค่าถึงกลางปีนะครับ ไม่รู้ว่ากลางปีมีอะไรนะ นะครับ ก็จะประมาณนั้นเนาะ มาดูจุดเข้าทองดีกว่า ทองเราจะเล่นยังไงนะครับ ในตอนนี้นะ ทองนะตอนนี้ยังอยู่ใน channel นะครับ ยังอยู่ในกรอบ channel ถ้าเบรกกรอบได้ มันก็จะอีกกรณีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราดัก sell นะครับ อ่า เราดัก sell ถ้าเราดูจากเทรนนะ วางเส้นเทรนโง่ๆไปนะครับ วางเส้นเทรนโง่ๆไป เราจะ เราจะมองว่าตอนนี้เราเริ่มหลุดเทรนละ มีการ retest จุดหลุดแล้วก็ไม่สามารถยืนต่อได้ อันนี้ค่อนข้างชัดเจน เพราะฉะนั้นเด้งแล้ว sell นะครับ นะ จุดดัก sell แรกก็น่าจะเป็น สี่พันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด จุดเด็กไอจุดดักนะ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ หรือประมาณ สี่พันเก้าร้อยหกสิบห้า คงต้องไล่จาก หกสิบห้า ถึง แปดสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้ามันไม่ไม่สามารถขึ้นไปยืนตรงนี้ได้แล้วเนี่ยนะ มันจะลงต่อถึง สี่พันแปดร้อยหกสิบเอ็ด นะ ถ้าขี้เหร่หน่อยก็น่าจะประมาณแถว สี่พันแปดร้อย ต้นๆนะครับ นะ แล้วเดี๋ยวค่อยหาจุดกลับตัวจุดรับนะครับ ซึ่งทองคงจะเล่นกันอยู่แถวประมาณ ถ้าไม่มีแพนิคอะไรมาแล้วเนี่ย แล้วตอนนี้ผมว่าทองคำน่าจะเล่นกันอยู่แถวนี้นะครับ โดยมีจุดต่ำสุดประมาณ สี่พันแปดร้อย จุดสูงสุดประมาณ ห้าพันสี่ร้อย นะ อันนี้เดาไว้ก่อนนะ ห้าพันสี่ร้อย มันทะลุ channel นะนะครับ ประมาณ ห้าพันสองร้อย ห้าพันสามร้อย ได้ นะครับ มันก็น่าจะเล่นออกแนวๆเนี้ย นะ วิ่ง test นะครับ ลงนะครับ แล้วก็ขึ้น test นะ ลง low ต่อ นะครับ แล้วก็ดีดกลับขึ้นมานะครับ อาจจะขึ้นมาถึง ห้าพันสองร้อย แบบนี้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ อย่างเงี้ย มันก็คงจะอยู่ในกรอบนี้ไปก่อนนะครับ ผมมองว่าอย่างนั้นนะ ก็จะประมาณนั้น ส่วนการเทแรงไม่น่าจะมีในช่วงนี้ นะครับ นะ มันยังไม่เป็นหินสีเหลืองนะครับ มันยังเป็นทองคำอยู่ นะ สำหรับกราฟก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ